มาถึงตัวเมืองก็ต้องเดินข้ามแม่น้ำครับ ด้วยสะพานนะที่มีลักษณะของการติดกุญแจเต็มไปหมดเลยครับ บรรยากาศทางเดินไป ครับ ร้านอาหารฮะเราจะไปกินข้าวเที่ยงที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งครับ เป็นร้านอาหารจีน นะครับ มาถึงออสเตรียนะครับ ต้องกินอาหารจีนฮะเพราะว่าอาหารพื้นเมืองอาจจะไม่คุ้นเท่าไหร่นะครับ อาหารจีนมีข้าวนะมีกับที่เราคุ้นเคยครับผม ถึงจะจืดไปนิดครับแต่รสชาติไม่เลวฮะ กินง่ายสบายฮะ ถูกใจคนไทยแบบเราๆครับ อาหารพื้นเมืองครับ เดี๋ยวไว้เย็นนี้ฮะ มื้อนี้กินอาหารจีนก่อนมาดูหน้าตาอาหารจีนกันครับ ว่าน่ากินขนาดไหน มีหลายเมนูครับผม นี่ฮะ โอ้โห หลากหลายหลากหลาย มากันไม่หยุดหย่อนนะครับ จัดเต็มฮะ จัดเต็มฮะดีไอคอน กินอาหารธรรมดาไม่ได้ครับผมต้องเป็นอาหารชนิดแบบ special course นี่ โอ้โห อิ่มไปเลย สบายท้องครับ เที่ยวต่อ ครับผม